ข้ามกาลบทที่เจ็ดสิบสอง เคราะห์หามยามรัก ส่วนที่หนึ่ง หลังจากงานเลี้ยงที่วังนพดลสิ้นสุดลง ท่านชายทินกฤตก็ส่งส่งขนมมางอนง้อพระจันทร์ตั้งแต่เช้า ช็อกโกแลตกล่องโต มีการ์ดแนบข้อความมาว่า สำหรับเพิ่มพลังเวลาอ่านหนังสือ แต่ไม่มีคำขอโทษ หรือการเอ่ยถึงเรื่องเต้นรำแม้แต่ประโยคเดียว พระจันทร์เลยโกรธที่เขาเห็นเธอเป็นเด็ก เวลาทำอะไรให้ไม่พอใจ ก็ให้ขนมแล้วถือว่าจบกันไป หากตอนนั้นคุณหญิงวนันดาไม่อยู่ในห้องด้วย เธอคงทำเมินไม่ยอมรับของจากเด็กรับใช้ พระจันทร์ยกช็อกโกแลตให้มัทนาไปทั้งกล่อง ตั้งใจว่าจะไม่กินมันเด็ดขาด แต่เพื่อนก็เอามายัดปากให้ตอนที่เผลอจนได้ ครั้นจะบ้วนทิ้งก็รู้สึกเสียดาย เลยปล่อยให้ละลายในปากเสีย พอปลายลิ้นได้สัมผัสกับรสชาติที่ชื่นชอบ อารมณ์โมโหก็ดับลงไปกว่าครึ่ง ช็อกโกแลตนมไม่หวานหรือขมจนเกินไป แต่งกลิ่นอบเชยอ่อนๆ หญิงสาวเคยเขียนบอกเอาไว้ในจดหมายเมื่อนานมาแล้ว หากมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ขนมกล่องนี้จะแฝงความในว่าเธอยังเป็นคนสำคัญที่ท่านชายใส่ใจ พระจันทร์หันไปจ้องกล่องขนมอย่างชั่งใจ มัทนาเห็นก็นึกว่าอยากกินอีก เลยป้อนเข้าปากอีกชิ้นหนึ่ง พลางเปรยว่าไม่รู้ท่านชายได้มาจากไหน ปกติยี่ห้อนี้เธอเห็นมีแต่แบบขมๆ ฟังแล้วนึกเข้าข้างตัวเองได้มากขึ้นอีกหน่อย ก็เลยคลายความโกรธลงอีกนิด หญิงสาวยอมรับได้ในที่สุด ว่าที่ท่านชายไม่ได้ขอเธอเต้นรำ เกิดจากเหตุสุดวิสัย ตอนนั้นท่านพยายามขอโทษแล้ว เธอต่างหากที่เป็นฝ่ายหนี สุดท้ายก็กลับออกจากงาน โดยไม่ได้คุยกันแม้แต่ประโยคเดียว ถึงอย่างนั้นท่านชายก็ไม่ทรงถือสา ทั้งยังส่งขนมมาให้อีก ได้เท่านี้ก็ดีแล้วนะพระจันทร์ อย่าปล่อยให้ความริษยามาบังใจเลย พระจันทร์กลับมาทุ่มสมาธิให้กับการอ่านหนังสืออีกครั้ง ทว่าทำได้ไม่กี่วันก็เกิดเรื่องให้คิดมากอีกจนได้ เมื่อมัทนาเอาหนังสือพิมพ์ที่ลงภาพท่านชายทินกฤตกับพัดภารชามาให้ดู มีพาดหัวข่าวบอกเอาไว้ ว่าทั้งคู่ควงกันไปดูภาพยนตร์รอบปฐมทัศน์เรื่องหนึ่ง เอามาให้ดูทำไมหรือนา พระจันทร์ถามเสียงเรียบ แต่อาการที่แสดงออกนั้นตรงกันข้าม หญิงสาวไม่อาจจะละสายตาไปจากภาพของสองหนุ่มสาว และเนื้อหาในข่าวได้เลย อยากฟังความเห็นว่าคู่นี้เป็นไง ก็ไม่รู้สิ ตอบแล้วก็หมุนตัวหนี ทำเป็นยุ่งอยู่กับการจัดหนังสือบนโต๊ะเพื่อซ่อนสีหน้า พระจันทร์รู้สึกเจ็บแปลบอยู่ในอก เพราะปฏิเสธไม่ได้เลยว่า สองหนุ่มสาวช่างสมกันราวกับกิ่งทองใบหยก จะบาปไหม ถ้าเราไม่อยากให้คู่นี้เขาแต่งงานกัน ทำไมล่ะนา พระจันทร์หันควับมาถามด้วยความประหลาดใจ ก็น้องสาวของแม่พัดไปพัดมานี่สิ เที่ยวโม้ไปทั่วว่าจะได้ท่านชายมาเป็นพี่เขย เห็นแล้วหมั่นไส้เป็นบ้า ที่จริงยายตัวคนพี่นี่ก็ร้ายใช่ย่อยนะ ตอนอยู่เมืองนอกเขาว่าเฟิร์สไปทั่ว ท่านชายมิน่าสงสารแย่หรือ ถ้าเผลอไปหลงกลคนแบบนี้เข้า มัทนาว่า อย่าพูดเลยนะ นินทาผู้ใหญ่ไม่ดีนะ พระจันทร์ปราม เพราะไม่อยากฟังเรื่องของท่านชายกับผู้หญิงคนอื่นมากไปกว่านี้ ขอโทษที ลืมตัวไป คราวหลังเราจะระวังให้มากกว่านี้ มัทนาเอามือตีปากตัวเองเบาๆ เธอเผลอลืมไปว่าบุคคลที่กำลังเอ่ยถึง เป็นคนที่เพื่อนสาวให้ความเคารพ ไม่เป็นไรหรอกนะ แต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องท่านชายท่านหญิงก็พูดได้นะ จัดมาได้เลยเต็มที่ พระจันทร์รู้สึกได้ว่า ที่จริงมัทนาไม่ได้อยากพูดเรื่องท่านชายธินกิจหรอก เธออยากจะพูดเรื่องของเพชรชมพูมากกว่า ความจริงก็ไม่มีอะไรหรอก หมดเรื่องท่านชายก็มีแต่เรื่องยายเพชรช้ำเลือดช้ำหนองนี่แหละ ปากร้ายจริง ไปเปลี่ยนชื่อเขาเสียหน้ากิเลสเชียว พระจันทร์ติง แต่ก็เผลอหลุดยิ้มออกมาจนได้ เมื่อได้ยินคำโต้ของเพื่อน ไม่เรียกเพชรเน่าก็บุญแล้ว รู้ไหมว่ายายนี่ทำอะไรไปบ้าง ทำอะไร พอคำถามที่ต้องการ หลุดออกมาจากปากเพื่อน มัทนาก็เริ่มระบายอย่างอัดอั้น เพชรชมพูเห็นเธอกับอัคคีในงาน ก็เลยเอาไปพูดในทำนองว่า มัทนาเก็บเอาของที่หล่อนทิ้งแล้วไปกิน ปกติหญิงสาวจะเฉยๆกับเรื่องในอดีตของอัคคี แต่หนนี้เธอทนไม่ไหว เพราะเป็นอริกันมานาน สมัยเรียน มัทนาคือดาวเด่นของสายวิทย์ ส่วนเพชรชมพูเป็นดาวเด่นของสายศิลป์ ถ้าต่างคนต่างอยู่คงไม่เป็นปัญหา แต่ไม่รู้ว่าเพชรชมพูมีปมด้อยอะไร ถึงได้ชอบคุยอวด หาเรื่องข่มมัทนาเสมอ บางครั้งก็ไพ่พูดดูถูก ไปถึงเรื่องชาติกำเนิดด้วย ผู้หญิงทั่วพระนครมีไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ จีบใครไม่จีบ ดันแล่นไปจีบยายเพชรช้ำเลือดช้ำหนองนี่ มันน่าโมโหจริงๆเลยให้ตายสิ บ่นจบประโยค เด็กรับใช้ก็มาเคาะประตูห้อง บอกว่าอากีมาขอพบ เรียกว่ามาได้จังหวะตอนอารมณ์กำลังเดือดได้ที่ทีเดียว จะลงไปพบไหมคะคุณ เด็กรับใช้ถาม เพราะเห็นว่ามัทนาอารมณ์ไม่ดีเท่าไหร่ ไปสิ มาก็ดีแล้ว จะได้ชำระความให้รู้เรื่องกันไปเลย หญิงสาวเดินตามลงบันไดไปทันที พระจันทร์เห็นอย่างนั้นก็เลยตามมาเตือน อย่าใช้อารมณ์เลยนะนา เธอก็รู้ว่าเรื่องมันเกิดขึ้นนานแล้ว เพื่อนสาวคนสวยตอบรับแบบขอไปที ท่าทางคู่นี้คงจะไม่ได้คืนดีกันง่ายๆแน่ แต่ถึงอย่างนั้นก็คงจะไม่เลิกกันง่ายๆเหมือนกัน พระจันทร์แอบฟังตั้งนาน ก็ยังไม่มีเหตุการณ์รุนแรงอย่างที่นึกหวั่น วัฒนาเสียงเข้มอยู่ฝ่ายเดียว ส่วนอัคคีก็ก้มหน้าก้มตา ยอมให้บ่นจนกว่าจะพอใจ พระจันทร์เห็นว่าไม่มีอะไรน่าห่วง ก็เลยกลับมาที่ห้องเพื่ออ่านหนังสือเตรียมสอบต่อ แต่กลับไม่มีสมาธิเลย เพราะภาพในหนังสือพิมพ์ที่มัทนาทิ้งเอาไว้ ยังตามมากวนใจไม่หยุดหย่อน ขนาดว่าเอาออกไปจากห้องแล้ว ภาพมันก็ยังลอยมาติดตาได้อีก หญิงสาวเพิ่งจะรู้ตัวตอนนี้เองว่า เป็นคนขี้หึงอย่างร้ายกาจ ถ้าไม่หัดปลง เห็นทีจะเป็นบ้าเข้าสักวัน แม้จะรู้ว่าควรจัดการชีวิตตัวเองอย่างไร แต่มือใหม่หัดรักอย่างพระจันทร์ก็ทำตามนั้นไม่ได้ ชีวิตเธอเสียศูนย์ไปหลายวัน เรียกว่ากว่าจะฟื้นคืนสภาพ การสอบกลางภาคก็ผ่านไปแล้ว ตั้งแต่เกิดมา พระจันทร์ไม่เคยรู้สึกว่าทำข้อสอบไม่ได้แบบนี้มาก่อน แล้วผลก็ออกมาตามความคาดหมาย แม้จะไม่ตก แต่ลำดับที่ก็ร่วงลงมามาก จนโดนอาจารย์ที่ปรึกษาเรียกตัวไปพบ เพื่อเตือนว่าถ้าปลายภาคคะแนนไม่กระเตื้องขึ้น ภาคเรียนหน้า เธอจะไม่ได้รับทุนการศึกษา พร้อมกันนั้นก็กำชับกำชาว่าให้ตั้งใจเรียนให้มาก อย่ามัวแต่สนใจเรื่องที่ไม่จำเป็น ดูเหมือนว่าตอนนี้ อาจารย์ที่ปรึกษากับใครอีกหลายคนในคณะ จะเข้าใจผิดเรื่องเธอกับระพีพักเป็นจริงเป็นจัง ระยะนี้ คุณหญิงอังสุมาลีมาหาชายหนุ่มที่โรงพยาบาลบ่อย คนเลยลือกันว่า พระจันทร์กับระพีพักเลิกรากัน เพราะมีคุณหญิงอังสุมาลีเป็นมือที่สาม เธอเลยอกหักช้ำรักจนไม่เป็นอันเรียน ความรักน่ะมีได้นะ แต่ต้องรักตัวเองให้เป็นก่อน เข้าใจที่ครูพูดนะ เข้าใจค่ะ พระจันทร์รับคำเสียงแผ่ว หญิงสาวแทบจะร้องไห้ต่อหน้าอาจารย์ทีเดียว เธอไม่ได้โมโหเรื่องข่าวลือไร้สาระนี่ แต่เก็บคำสอนของอาจารย์มาคิด แล้วโมโหตัวเอง ที่ไม่รู้จักลำดับความสำคัญ ว่าควรจะทำอะไรก่อนอะไรหลัง ปล่อยให้ความหึงหวงบังตาจนชีวิตย่ำแย่ พระจันทร์เพิ่งมาคิดได้เมื่อสายว่าการที่ท่านชายมีหญิงงามชาติตระกูลดีลายล้อมไม่ใช่เรื่องแปลก หากท่านเลือกใครที่ไม่ใช่เธอก็เป็นสิทธิ์ของท่าน คนต่ำสักอย่างพระจันทร์จะไปทำอะไรได้นอกจากยอมรับความจริง ตัวเธอในตอนนี้ไร้กำลังไร้สามารถ ต่อให้ท่านชายทรงหยิบยื่นความรักให้ ก็ยังไม่มั่นใจเลยว่าจะสามารถแบกรับมันได้ไหม หญิงสาวเดินก้มหน้าออกมาจากห้องพักอาจารย์ เพื่อซ่อนในตาที่กำลังคลอด้วยหยาดน้ำตา จากนั้นก็ไปหาที่หลบมุมปรับอารมณ์ให้เป็นปกติ ยังไม่ทันได้ออกจากที่ซ่อน สุดากับมัทนาก็มาเจอตัวเธอก่อน ทั้งคู่ต่างก็ช่วยกันปลอบ แต่พระจันทร์ก็ยังรู้สึกแย่กับตัวเองอยู่ หญิงสาวเริ่มรู้สึกดีขึ้นจริงๆ ก็ตอนกลับมาที่บ้าน แล้วเจอระพีพักอยู่ในห้องนั่งเล่น พร้อมหนังสือกองโต ได้ข่าวว่าคะแนนตกใช่ไหม น้ำเสียงเขาฟังดูจริงจังกว่าที่เคย แต่ก็ไม่ได้กระด้างจนค่อนไปทางตำหนิ ค่ะ หล่นมาสิบอันดับ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเตรียมตัวให้มากขึ้น ระพีพักเคาะนิ้วลงบนกองหนังสือ ไม่ต้องพูดอะไรมาก ก็ทำให้คิดได้ว่า เศร้าไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา ถ้าอยากสอบได้คะแนนดีๆ ก็ต้องเริ่มเสียตั้งแต่ตอนนี้ พระจันทร์ขอยืมอ่านหนังสือของพี่ระพีหน่อยนะคะ หนังสือของระพีพักเป็นแบบเดียวกันกับที่เอาไว้ประกอบการสอน และใช้อ้างอิงในการออกข้อสอบ เนื่องจากหนังสือมีราคาแพงมาก ที่มีให้ยืมก็มีจำนวนจำกัด ก็เลยต้องผัดกันเอากลับบ้าน กว่าจะวนมาถึงมือ บางทีก็ไม่ได้ใช้แล้ว แม้จะแก้ปัญหาด้วยการสรุปย่อแล้วแจกจ่ายกันไป แต่บางหัวข้อก็ไม่ละเอียดพอ สู้อ่านเอาเองจากต้นฉบับจริงๆไม่ได้ ได้ครับ แล้วจะยืมเมื่อไรดี ตอนนี้เลยค่ะ พระจันทร์อยากอ่านแล้ว นายแพทย์หนุ่มยิ้มอย่างพอใจ เมื่อเห็นหญิงสาวกลับมามีความตั้งใจอีกครั้ง จึงช่วยสนับสนุนตามแบบฉบับของตัวเอง บอกไว้ก่อนนะครับ ว่าหนังสือพวกนี้ พี่ไม่ได้ให้ยืมฟรี พระจันทร์ต้องจ่ายค่าเช่ามาด้วย ตกลงค่ะ พี่ระพีคิดเท่าไหร่คะ เล่มละร้อยเป็นไง แพงแบบนั้น พระจันทร์ไม่มีปัญญาจ่ายหรอกค่ะ ลดให้หน่อยไม่ได้หรือคะ เงินเดือนคนจบปริญญาตรีในตอนนั้น แค่พันต้นๆ เงินจำนวนหนึ่งร้อยบาท จึงถือว่าเยอะมาก ลดให้ไม่ได้หรอกครับ หนังสือพวกนี้พี่ซื้อมาแพงมากนะ ระพีพักปฏิเสธอย่างแข็งขัน เขาปล่อยให้พระจันทร์ต่อรองอีกหน่อย เสร็จแล้วจึงค่อยเอ่ยสิ่งที่ต้องการจริงๆออกมา ถ้าพระจันทร์ไม่มีเงิน พี่จะเปลี่ยนเป็นให้ยืม แล้วสอบปากเปล่าตามหัวข้อที่กำหนดแทน ถ้าสอบผ่านก็แล้วกันไป ถ้าไม่ผ่าน พระจันทร์ต้องทำงานให้พี่ จนกว่าจะได้ค่าเช่าหนังสือครบ พระจันทร์ตกลงรับคำอย่างไม่อิดออด เนื่องจากรู้ดีว่ารพีภักดิ์ทำเพื่อเธอ ชายหนุ่มยกหนังสือให้ทั้งกอง แต่แนะนำว่าอย่าเพิ่งอ่านตอนนี้ ให้ทบทวนเนื้อหาวิชาที่ทำพลาดไปเมื่อตอนสอบกลางภาคก่อน เริ่มที่วิชาที่ตกนินก่อนก็แล้วกัน พี่เคยออกข้อสอบ Pharmacology รออยู่ตรงนี้ก่อนนะ อีกสองชั่วโมงจะเอาแบบทดสอบมาให้ทำ Pharmacology หรือวิชาเภสัชวิทยา เป็นวิชาเกี่ยวกับยาที่ใช้ในการรักษาโรคต่างๆ ข้อสอบมีทั้งที่ถามเกี่ยวกับฤทธิ์ของยา ข้อห้าม ข้อควรระวัง ตลอดจนสมมติสถานการณ์ขึ้นมา แล้วถามว่าผู้ป่วยต้องใช้ยาชนิดใด พระจันทร์ท่องจำได้ไม่หมด ก็เลยสับสนตอนทำข้อสอบ พี่ระพีรู้ได้อย่างไรคะ ว่าพระจันทร์ได้คะแนนวิชานี้น้อยที่สุด ไม่มีคะแนนแปะที่บอร์ดสักหน่อย อย่าสนใจเลยครับ รีบไปเอาหนังสือมาอ่านดีกว่า เวลาเหลือไม่ถึงสองชั่วโมงแล้วนะ ถ้าพี่มาสอบแล้วได้คะแนนน้อย จะขึ้นค่าเช่าหนังสือจริงๆด้วย พอมีคนกระตุ้น แถมยังมีเรื่องเงินมาเกี่ยว พระจันทร์ก็เลยสู้สุดใจ หญิงสาวรีบไปหยิบสมุดโน้ตกับตำรา มานั่งท่องอย่างเอาเป็นเอาตาย เธอมีสมาธิเสียจนไม่ได้ยินเสียงคนเรียก รู้ตัวอีกที ก็ตอนคุณชายอังสุธรมายืนโวยวายอยู่ข้างๆ เราแย่งหนังสือไปจากมือ อยู่ๆมาแกล้งกันทำไมคะ พระจันทร์ทำหน้าตึงใส่ ใครแกล้งเธอ เธอต่างหากที่แกล้งเมินฉัน คุณชายเอ็ดกลับ ไม่ได้แกล้งค่ะ แล้วทำไมเรียกตั้งหลายครั้งถึงไม่ยอมหันมา ขอโทษค่ะ พระจันทร์คงตั้งใจอ่านหนังสือมากไปหน่อย คุณชายมีอะไรหรือเปล่าคะ ช่างเถอะ ไม่มีอะไร คุณชายอังสุธรเร่งมาที่นี่ เพราะรู้จากมัทนาว่า พระจันทร์โดนอาจารย์เรียกไปตำหนิเรื่องคะแนนสอบ คนเข้มแข็งอย่างพระจันทร์ถึงกับซึมจนเพื่อนเป็นห่วงได้ แสดงว่าอาการหนัก คุณชายตั้งใจว่าจะมาชวนออกไปข้างนอก ไม่ก็หาเรื่องทะเลาะด้วยเหมือนทุกที แต่พอเห็นเธอกำลังตั้งใจอ่านหนังสืออยู่ ก็เลยพูดอะไรไม่ออก ชายหนุ่มคืนตำราที่แย่งมาให้ แล้วนั่งมองคนที่กำลังพยายามอยู่เงียบๆ สักพักหนึ่งก็ลุกออกไปเอาขนมกับน้ำดื่มมาวางเอาไว้ให้ แล้วคอยยืนเฝ้าอยู่ตรงหน้าประตู ไม่ให้มีใครมาทำเสียงดังรบกวนสมาธิ พระจันทร์ไม่รับรู้ถึงความเอาใจใส่ของคุณชายเลยสักนิด อีกฝ่ายเองก็รู้ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังเต็มใจดูแล เพราะเป็นเรื่องเดียวที่สามารถทำให้หญิงสาวได้ในตอนนี้ พอทุ่มตรง ระพีภักก็กลับมาสอบพระจันทร์อย่างที่บอกเอาไว้ เนื่องจากมีเวลาท่องจำแค่สองชั่วโมง ระพีภักก็เลยถามเฉพาะส่วนที่พระจันทร์อ่านทัน ชายหนุ่มถามละเอียดมาก แต่หญิงสาวก็ตอบได้เกือบหมด สร้างความมั่นใจให้กับคนที่สอบได้คะแนนน้อยมากทีเดียว มัทนาลงมาเจอตอนกำลังเฉลยคำตอบกันพอดี หญิงสาวกำลังรู้สึกเบื่อกับการต้องอ่านหนังสือคนเดียว ก็เลยมาขอร่วมวงด้วย การมีคู่แข่งทำให้การเรียนมีสีสันขึ้นมากทีเดียว นับจากวันนั้น ห้องรับแขกที่พระจันทร์เคยใช้คนเดียว ก็มีคนเพิ่มเข้ามา นอกจากระพีภักกับมัทนาแล้ว บางวันคุณชายอังสุธรกับอัคคีก็มาอยู่เป็นเพื่อนด้วย สองหนุ่มอยู่จนดึกดื่น ถ้าพวกเธอไม่ขึ้นไปนอน ก็ไม่ยอมกลับบ้านกัน ถึงอย่างนั้นพระจันทร์ก็ไม่นึกรำคาญ ทั้งคู่รู้กาลเทศะดี โดยเฉพาะจอมโวยวายอย่างคุณชายอังสุธรที่อยู่เงียบๆเรียบร้อยได้นานผิดคาด ชายหนุ่มมักมีหนังสือวิชาการ ไม่ก็หนังสือที่เป็นภาษาอังกฤษมานั่งอ่านฆ่าเวลาเสมอ มองแล้วเป็นภาพที่แปลกตาทีเดียว พอถามว่ากลายเป็นพวกรักการอ่านไปตั้งแต่เมื่อไร คุณชายอังสุธรก็บอกว่า เพิ่งจะมาเปลี่ยนนิสัยตอนไปอยู่ต่างประเทศนี่เอง ความที่ต้องอยู่ไกลบ้านห่างญาติมิตร สิ่งบันเทิงที่มีก็ไม่ถูกจริต เบื่อมากเข้าเลยหันหน้าเข้าหาหนังสือ ตั้งแต่เล็กจนโต พระจันทร์แทบไม่เคยเห็นคุณชายอังสุธรอยู่นิ่งเลยสักที พอเห็นเขาเอนหลังพิงโซฟาด้วยท่าทีผ่อนคลาย เลยอดมองไม่ได้ สีหน้าของคุณชายเวลาอ่านหนังสือ ดูดีทีเดียว คิ้วไม่ขมวด ปากไม่เม้ม แววตาไม่กระด้าง ดูราวกับงานประติมากรรมชิ้นเอกก็ไม่ปาน เห็นทีเธอคงอ่านหนังสือมากไปจนเบลอกระมัง ถึงได้เห็นว่าเพื่อนสมัยเด็กคนนี้ หล่อเหลาราวเทพบุตร ยังไม่ทันได้ถอนสายตาออกไป อีกฝ่ายก็เงยหน้าขึ้นมาสบตาด้วย ทว่าแทนที่จะได้เห็นใบหน้าของเขาชัดเจนขึ้น พระจันทร์กลับมองเห็นใบหน้าของคนที่แสนคิดถึงแทน อารามตกใจก็เลยรีบหลบตาก้มหน้าลงอ่านหนังสือต่อ เพื่อไม่ให้เผลอคิดฟุ้งซ่าน ตอนนี้จุดมุ่งหมายของเธอมีอย่างเดียวเท่านั้น คือต้องรักษาทุนเอาไว้ให้ได้ และต้องมีเกรดดีๆ ไปอวดท่านชายธินกฤต เรื่องหึงหวง หรือเรื่องน้อยใจที่ท่านเงียบหาย มันถูกลบไปจากใจ ตั้งแต่วันที่คิดได้ว่าต้องตั้งใจเรียนแล้ว หญิงสาวเลยไม่เศร้านัก แม้อีกฝ่ายจะไม่ติดต่อมานาน พระจันทร์มัวแต่ก้มหน้าก้มตาเรียน โดยไม่สนใจเรื่องอื่นเลยจริงๆ กว่าจะเงยหน้าขึ้นมารับรู้เหตุการณ์รอบตัว คนที่อยากเจอหน้าแทบขาดใจ ก็ไม่ได้อยู่พระนครแล้ว ท่านชายเสด็จไปเชียงใหม่ โดยไม่บอกกล่าวกันเลยแม้แต่คำเดียว จบบทที่เจ็ดสิบสอง